ยินดีต้อนรับสู่ช่องทอมพาเทรดช่องที่จะมามอบความรู้สาระดีๆ และมาแบ่งปันเทคนิคให้กับเพื่อนๆนักเทรดกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องทอมพาเทรดแต่ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูคลิปกันเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วเพื่อนๆเกิดสนใจแต่เพื่อนๆยังไม่มีบัญชีเทรดผมมาได้ทำลิงก์สมัครไว้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเพียงเพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้หรือเพื่อนๆไปที่โพสต์ปักหมุดในคอมเมนต์แรกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยเปิดเข้ามาเพื่อนๆก็เจอหน้าจอนี้เพื่อนๆกดสมัคร แล้วก็เพื่อนๆไปกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านแล้วก็ติ๊กยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนกันได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีบัญชีพร้อมสำหรับการเทรดกันแล้ว เพื่อนๆท่านใดที่โหลดผ่านโทรศัพท์มือถือก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดโปรแกรมลงในโทรศัพท์มือถือเพื่อนๆกันก่อน อ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดขึ้นมาเพื่อนๆก็กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย เพื่อนๆเปิดโปรแกรมเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าจอแบบนี้ในคลิปนี้ผมไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยตั้งค่ากราฟกันเลย อย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆตั้งประเภทของกราฟเป็นแบบแท่งเทียนให้เพื่อนๆเลือกแบบนี้นะครับเป็นแบบแท่งเทียน อ่าเราก็ได้กราฟแท่งเทียนและต่อมาเราจะตั้งเป็นช่วงเวลาของแท่งเทียนเป็นแบบหนึ่งนาทีให้เพื่อนๆกดที่ตรงนี้ คลิกเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็จะเจอให้เลือกคำว่าหนึ่งนาที เสร็จ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้ครั้งแรกนะคะผมแนะนำให้ไปปรับอัตโนมัติตรงนี้ออกก่อน อ่าเข้าไปที่เดิมแล้วก็ปรับตรงนี้ติ๊กออกปั๊บอย่างนี้ เสร็จแล้วเพราะว่าเวลาเพื่อนๆซูมเข้าซูมออกเนี่ย กราฟมันก็จะได้เป็นหนึ่งนาทีมันง่ายต่อการใช้งานมันจะไม่ปรับอัตโนมัติให้เรา เห็นไหมครับเวลาซูมเข้าซูมออกมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ต่อมาก็เป็นการตั้งค่า indicator กันนะครับตัวชี้วัดตัวแรกผมขอใช้ moving average ตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเลือกไปที่เส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ตั้งระยะเวลาเส้นแรกเนี่ยเป็นแบบห้าสิบ ประเภทของกราฟเนี่ยก็เป็นแบบ อี เอ็ม เอ สีผมใช้เป็นสีแดงแล้วก็ความหนาแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมเลือกเป็นแบบกลางแล้วก็กดเลือกใช้ ต่อมาเพื่อนๆก็อีกเส้นหนึ่งเพื่อนก็กดตัวเดิมตัวชี้วัด moving average เส้นค่าเฉลี่ย ระยะเวลาตัวที่สองนี้ผมจะปรับเป็นแบบ ยี่สิบ แล้วก็ปรับประเภทเป็นแบบ อี เอ็ม เอ สีผมเป็นเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วความหนาก็เหมือนเดิมผมก็เลือกเป็นแบบกลางแล้วก็เลือกใช้ ส่วน ตัวชี้วัดตัวที่สามผมก็ไปที่เดิม ตัวชี้วัดเลือกคำว่ายอดนิยมแล้วให้เพื่อนๆไปหาคำว่า Parabolic S A R ตัวนี้กดปั๊บ เพื่อนๆไม่ต้องไปปรับค่าอะไรเลยมีแค่สีแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ผมชอบสีขาวผมก็จะใช้สีขาวนะครับ เลือกสีขาว ตัวนี้แล้วก็เลือกใช้ ตัวสุดท้ายพระเอกนะครับเพื่อนๆขาดไม่ได้ให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัด เลือก moving average แล้วก็เปลี่ยนเป็น moving average dimension ให้เพื่อนๆไปตั้งค่าตามผมอย่างนี้นะครับระยะเวลาให้ปรับเป็น สิบ จัดวางตัวเป็น close แล้วก็ moving average เป็นแบบ อี เอ็ม เอ เลือกใช้ กดได้เลย เพื่อนๆก็จะได้หน้าตา indicator ทั้งหมดเป็นแบบนี้ ต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ จากกราฟเนี้ยเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แสดงว่าเทรนตัวนี้กำลังเป็นเทรนขาลง ให้เรารอจังหวะเข้าซื้อลงเมื่อแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้ Parabolic S A R ซึ่งมันจะบ่งบอกแนวโน้มขาลงเช่นกัน แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะซื้อลงในแท่งไหน ให้เรารอสัญญาณจากตัว moving average divergence ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนเนี่ยปิดจบอยู่เหนือกว่าเส้นกลางตรงนี้ แบบนี้ก็ให้เรากดซื้อลงในแท่งถัดไปได้เลย มันก็จะมีโอกาสที่จะจบแดงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูที่จังหวะนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ moving average ปิดเหนือเส้น แท่งต่อไปเราก็ทำการซื้อลงได้เลย มันก็จะมีโอกาสที่จะปิดแดงได้มากกว่า เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูการเข้าออเดอร์จริงกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเทคนิคนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรก็เข้ามาถามผมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาจะพาเพื่อนๆไปดูผลการเทรดในคลิปวิดีโอนี้กัน เราใช้เวลาเทรดอยู่ประมาณ สิบ นาที เราได้มา สี่ ออเดอร์ ก็ชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าเทคนิคนี้มันมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเพื่อนๆจะเห็น สอง ออเดอร์นี้เป็นดิจิตอล เพราะผมเทรดผ่านโทรศัพท์มือถือของผม พอดีเมื่อคืนนี้ผมคาใจ ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ของผมเนี่ยขึ้นมาเทรดไป สอง ออเดอร์ ผลออกมาก็คือแพ้ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูประวัติของผมตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ ผมก็เทรดแพ้สลับชนะมาเหมือนกัน ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ากราฟวันนี้มันไม่เข้ากับเทคนิคของผม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เทรดต่อ ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนๆใช้วิธีนี้แบบผมก็ได้นะครับ เพราะหัวใจหลักในการเทรดของผมก็คือการรู้จักหยุด ไม่เพียงแต่แพ้แล้วให้หยุดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆชนะแล้วมีกำไร เพื่อนๆก็ควรหยุดให้ได้เหมือนกัน เพราะการที่ทำกำไรว่ายากแล้วเนี่ย การรักษาเงินทุนในพอร์ตของเพื่อนๆนี่ยิ่งยากกว่า ท้ายเนี้ยผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับ ขอให้โชคดี แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปใหม่ๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ